ระวังรถชนนะ แอบด้วยรถมา นะวะ แอบแอบแอบ โอ้โห โคตรเท่เหรอ มานี่ที่เนี่ย ปั่นมาตรงนี้ ปั่นเก่งอะไรนี่ ยังมีสามขาอยู่เลย เอาขาออกแล้วปั่นได้ไหม ฮะ เอาเอาล้อเล็กออกแล้วปั่นได้ไหม
ไม่ไม่
<laughs> ไม่ไม่ไม่
ต้องโต เราต้องโตก่อนเดี๋ยวค่อยไปซื้อจักรยานสองล้ออันใหม่
อ่าต้องซื้อใหม่ด้วยเหรอ
ใหญ่ ถ้ามาตัวแล้วแล้วก็คุณแม่ก็ไปซื้อจักรยานสอง ล้ออันใหญ่ๆให้ที่เราขี่ได้อะ
อ๋ออันนี้อันเล็กยัง
ถ้าเราตัวแล้วเราเราก็ ขี่จักรยานสองล้อ
ก็อันเล็กก็ยังขี่ไม่ได้เลยจะซื้ออันใหญ่จะขี่ได้เลย
ไม่ใช่ถ้าถ้าเราตัวแล้วเราก็ขี่ได้สีใหญ่อะ
เอาเหรอ โอเค โอเค ไป
นี่ตินี่ติงโตแล้วนี่ติงยังขี่ได้เลยจักรยานสองล้อยายติงเนี่ย
ยายติ๋งไม่ได้โตแล้วยายติ๋งแก่แล้ว
แต่ยายติงก็ขี่จักรยานสองล้อได้อยู่นะ
ยายติ๋งเก่งเนาะ นาวาก็ต้องขยันปั่นถึงจะขี่ได้ ไปปั่นไปอีกสักรอบดิ เอาเท่ๆเลยนะ เนี่ยตูแล้วยังขี่สามขาอยู่เลย ไปปั่นไปนู่นแล้วกลับมารอบหนึ่ง หนึ่งสองสาม
แม่
ครับ
เราจะทำอะไรให้
ทำอะไรให้ดูล่ะ โอ้โห ปล่อยมือด้วย มันน่าเก่งตรงไหนวะนะ ไปเร็วพ่อเอกจะมาชนเร็วเร็วเร็ว
ติดตาม ช่อง นาวา
ฝากติดตามช่องนาวาด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่องนาวาด้วยนะคะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ